วันนี้บัตรปลุกพลังวิญญาณหรือว่าตั๋วเปิดกาชาพี่เตรียมมาเป็นพันบอกเลยว่าถังซานลับตัวนี้ผมไม่พลาดอย่างแน่นอนกะว่าจะจัดเป็น5ดาวแดงซะด้วยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมมือถือร้อนแรงภายในปี 2022 Douluo Dalu สัพยุทธวิญญาจารย์อย่างที่เพื่อนๆน่าจะทราบกันดีว่าไอ้เจ้าตัวถังซานลับตัวนี้เนี่ยผมได้เคยเปิดไปใน EP ที่แล้วซึ่งภายในคลิปนั้นเนี่ยผมใช้ตัวดำน้อยนี่ซะเหลือเกินในการเปิดหาสรุปสุดท้ายเจ้าตัวถังซานลับตัวนี้ผมเองก็ไม่ได้นะเท่าที่ดวงดีก็เปิดได้แค่อาวุธลับระดับ SSR เข็มมรสุมบุปผาซึ่งมีน้องๆหลายๆท่านเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยว่าถ้าใครเปิดได้เจ้าอาวุธลับตัวนี้แล้วเนี่ยสามารถนำไปรับเจ้าตัวถังซานลับได้แบบฟรีๆแต่ประเด็นเลยคือเท่าที่ผมมาหาดูมันไม่มีเลยนะฮะสำหรับไอการรับถังซานฟรีเนี่ยผมเปิดไล่ดูแต่ละตัวคือไม่มีนะเจ้าตัวถังซานลับไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนมาเช็คดูในกระเป๋าตรงค่าชิปตัวนี้ก็ไม่มีเหมือนกันมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าผมต้องเติมยัดมาเป็น VIP ระดับนักบวชเพื่อที่จะไปซื้อตั๋วสุ่มมาประมาณ 1,000 กว่าใบบอกเลยว่าวันนี้ถ้าไม่ได้ก็ให้มันรู้กันไปว่าไอ้เจ้าตัวถังซานลับมันจะโผล่ยากเย็นสักขนาดไหนกันเชียวเผลอๆถ้ามันออกมาเนี่ยกะว่าจะปั้นเป็น5ดาวแดงด้วยรวมไปถึงอาวุธลับเข็มมรสุมตัวนี้กะว่าจัดเป็น5ดาวแดง4ดาวลุ้งแบบแน่นๆหรือไม่ถ้ามันตันได้แค่ไหนก็เอาให้มันสุดแค่นั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจัดกันไปเลยครับ10 ตัวแรกๆนะโอ้โห ฟ้าอลามเกลือเน้นๆครับคุณผู้ชมจัดกันมาต่ออีก10ใบขอกดข้ามไปเลยฮะโอ้โห ก็ยังคงเกลืออยู่เหมือนเดิม10ใบต่อมาในครั้งนี้จะเป็นรอบที่30ใบนะก็ยังคงเกลือเหมือนเดิมแบบเป๊ะๆครับโอ้โหดูดิอะไรมันจะออกยากออกเย็นขนาดนี้ครับเนี่ยใบที่40โอ้โห ก็ยังคงเกลือนะอย่าบอกว่าจะมาการันตี60ไม่เอานะคุณผู้ชมอ่ะลองดูฮะโอ้โหซึ่งกดรอบนี้ยังไง SSR ก็ต้องมาอย่างแน่นอนอย่างน้อย1ตัวนะเพราะฉะนั้นก็เปิดมาเลยฮะถังซานอาวุธลับใช่หรือเปล่าเอ่ยและใช่ด้วยเฮ้ยคุณผู้ชมมันมาว่ะเฮ้ยโอ้โห
Okay.
เสียตั๋วเปิดกาชาแค่60ใบเท่านั้นครับถังซานอาวุธลับโผล่มาแล้วให้ตายเถอะคุณพระคุณเจ้าอันนี้ถือว่าดวงดีนะครับเนี่ยซึ่งเอาเข้าจริงแล้วการการันตีมันก็ยังไม่ครบนะเพราะว่าผมเปิดตั๋วไปทั้งหมด110ใบแล้วมันเป็นอะไรที่ดวงดีเบิ้ลไปกว่านั้นด้วยตรงที่ว่าผมมีเข็มมรสุม SSR ตัวนี้อยู่บอกเลยว่าจังหวะนี้เอามายัดนี่โหดจัดจัดอย่างแน่นอนแต่ถ้าจะให้มันดีคือมันต้องปั้นเป็นดาวแดงก่อนนะเพราะตอนนี้รู้สึกว่าอาวุธของผมเนี่ยยังคงกากอยู่ฮะแบบนี้ไม่กดเพิ่มไม่ได้แล้วครับน้องๆเพราะฉะนั้นต้องจัดไปอีกรัวๆฮะเพราะผมเองจะทำเป็นดาวรุ้งแบบสวยๆงามๆบอกเลยว่าถังซานลับตัวนี้ต้องยืนหนึ่งในบัลลังก์นี้ให้ได้ครับคุณผู้ชมเพราะนั้นเราก็กดรัวๆกันไปเลยฮะไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายเพราะว่าเราได้ถังซานลับมาแล้วไงส่วนอาวุธระดับ SSR เราเองก็ได้มาแล้วนะฮะแล้วก็ในรอบนี้ได้ตัวละคร SSR มาอีกหนึ่งตัวเป็นเจ้าตัวปู่กระดูกนะเพราะนั้นกดข้ามกันไปแบบรัวๆลุ้นหาเจ้าตัวออกมรสุมนะครับผมอีกสักอันหนึ่งนะกำลังจะดีหรือไม่ก็หาแบบรัวๆไปเลยนะครับประมาณ7-8อันเอาไปอัพเป็นดาวลุ้งกันแบบยาวๆรัวๆครับผมตัวมีเยอะแล้วก็ถังซานลับโผล่มาอีกแล้วฮะรอบนี้แม่
Okay.
ดวงดีจริงๆแล้วนะพอเติมระดับ VIP มาเป็นนักบวชนี่อะไรๆมันก็ดีแต่ประเด็นคือกระเป๋าตังค์แห้งฮะคุณผู้ชม ทั้งเดือนนี้หรือไม่ปีนี้เนี่ยก็ต้องแดกมาม่าประทังชีวิตกันยาวๆครับเพราะว่าดันเอาเงินมาถลุงกับเกมนี้ไปเรียบร้อยและส่วนอาวุธระดับ SSR ก็โผล่มาอีกหนึ่งชิ้นครับสำหรับอาวุธตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยดีนะถ้าให้ไปเทียบกับเข็มมรสุมตัวนั้นจะดีกว่านะครับแต่ถ้าได้มาก็ไม่เป็นไรฮะก็ถือว่าเก็บไว้ได้เฮ้ยแล้วก็รอบนี้โอ้โหอะไรครับเนี่ยเดี๋ยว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 ขอแคปรูปไว้ก่อนเลยถังซานลับ3ตัวแล้วก็น่าจะเป็นเบญจมาศมาอีกหนึ่งตัวพร้อมกับอันหนิงอีกหนึ่งตัวครับแล้วก็น้องดอกบัวนะครับน้องดอกบัวบานที่เป็น support ดวงมึงเกินคาดจริงๆครับมาอีกแล้วฮะถังซานจัดต่ออีก10ใบครับอยากได้อาวุธฮะถังซานมารัวๆไม่ค่อยตื่นเต้นมากมายสักเท่าไหร่แต่สิ่งที่อยากได้คืออาวุธแบบเป็นแถบๆมาได้ไหมอาวุธน้องเข็มมรสุมจัดมาแบบติดๆกันสักประมาณ5ชิ้นได้ไหมจัดมารอบนี้โอ้โหไม่โผล่พันกว่าตั๋วบอกเลยกดกันมือหงิกบอกเลยว่าเงินที่เราเติมมาคุ้มแล้วฮะจังหวะนี้ <laughs> เพราะว่าได้ถังซานลับมาตั้ง 4-5 ตัวจากที่เราเปิดเมื่อกี้นะคือเปิดได้เยอะมากฮะถังซานลับว่าดวงดีโคตรๆนะฮะแล้วก็รอบนี้ได้ออสการ์มาอีก1ตัวส่วนอาวุธเข็มมรสุมไม่โผล่เลยฮะ SSR โผล่มาอีก2ตัวอะไรครับเนี่ยอยากได้อาวุธลับจ้ะไม่อยากได้ SSR แล้วจ้ะได้จนเบื่อแล้วครับขออาวุธลับได้ไหมดอกบัวเข็มมรสุมบุปผาขอหน่อยเถอะโอ้โหไม่โผล่เลยอะไรมันจะโผล่ยากขนาดนั้นครับเนี่ยเข็มมรสุมเฮ้ยถังซานลับมาอีก2 5ดาวลุงไปเลยไหมหรือ5ดาวแดงก็พอแต่ประเด็นคือเข็มมรสุมยังไม่ได้ครับขอพักเบรกมาอัพดาวสักนิดนึงละกันนะ <laughs> 5ดาวแดงเลยมั้งเนี่ยวันนี้ออกมาแบบโคตรเยอะคุณผู้ชมนี่ไม่ได้ไปเอาแบบตู้ปรารถนาด้วยนะอันนี้คือเปิดตู้ของมันเพียวๆ3ดาวแดงเข้าไปแล้วครับคุณผู้ชมเอ้ยพลังอยู่ที่190,000อะไรมันจะเถื่อนขนาดนั้นครับพี่ส่วนค่า status หรือแต้มพรสวรรค์อันนี้ก็อัพไม่เป็นเหมือนกันนะไม่รู้ว่าถังซานลับเน้นอะไรแต่เท่าที่ดูรู้สึกว่าน่าจะเน้นคีหรือไม่ก็พลังโจมตีรัวๆเพราะฉะนั้นผมขอยัดคีไปก่อนแล้วกันนะอัตราการติด
Okay.
critical แบบแน่นๆครับ 86% ส่วนการอัพดาวอาวุธตอนนี้ได้แค่ระดับ R นะเป็น5ดาวเหลืองนะครับผมขั้นต่อไปก็ได้เป็น1ดาวแดงถือว่าใช้ได้อยู่ damage เพิ่มมาเป็น 4,800 ส่วนเข็มมรสุมไม่ได้เลยนะแล้วก็ได้เจ้าลูกกลมๆอันนี้มาอีก1ลูกพอดีฉันอยากจะรู้ว่าตอนนี้เขายิงได้เท่าไหร่แต่จริงๆแล้วความแรงของอาวุธลับเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอาวุธลับนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับถังซานโดยตรงเพราะฉะนั้นบางทีผมอาจจะยิงเบาก็เป็นได้เริ่มแรกขอทำการ buff ไปก่อนเลยฮะโรงๆ buff ไปก่อน buff ไปก่อนค่อยยิงที่หลังนะ buff เดี่ยวไปอีก1ตัวเป็นเหล้าร้อนครับผมเหล้าร้อน buff มาอีก1ทีครับผมเพิ่มกงเพิ่มเกตแล้วก็ buff เดี่ยวมาอีก1รอบพร้อมกับเจ้าตัวถังซานยิงใส่ปู่กระบี่ไปฮะช็อตนี้ยังไง damage เข้าเท่าไหร่เอ่ยขอช้าๆโบ๊ะเข้าไป ก็ถือว่าแรงอยู่นิดนึงแต่ถ้าให้เทียบกับคนระดับ top top เซิร์ฟเนี่ยน่าจะเบากว่าเขาเยอะนะเพราะว่าพวก top top เซิร์ฟนี่เขาปั้นอุปกรณ์อาวุธลับมาเป็นแบบดาวแดงไงของผมมันยังเป็น3ดาวเหลืองกากๆอยู่เลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยยิงเบานะคุณผู้ชมจูจูชิงลองยิงดิยังไงช็อตนี้ damage จะเท่าไหร่กันเชียวโบ๊ะเข้าไป ต้องไปอัพดาวกันอีกเยอะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อเพราะว่าตอนนี้การันตีผมอยู่ที่ 150 ถ้าเกิดเปิดครบ 200 เนี่ยผมเองจะได้อาวุธลับระดับ SSR อย่างน้อย 1 อัน ไม่รู้ว่าเข็มมรสุมตัวนี้จะออกมาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรากดไปเลยครับ 10 ตัว อ้าวแต่อะไรเนี่ย ในกิจกรรมนี้คุณปลูกพลัง limit วันนี้ไปแล้ว อ๋อ มันมีจำกัดวันในการเปิดกาชาด้วยเหรอเนี่ย อุตส่าห์กะว่าจะยัดเป็น 4 ดาวลุง โอ้โห อดเลยครับในวันนี้ต้องรอติดตามชมกันไปเรื่อยๆแล้วฮะว่าสรุปแล้วถังซานอาวุธลับตัวนี้จะไปหยุดที่ตรงไหน และที่สำคัญเราจะเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟได้หรือไม่โปรดติดตามรอกันต่อไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็จะไปขอมาทดลองตีในดินแดนป่าสนธยาสักนิดนึงกันหน่อยสิว่า damage เขาจะแรงจริงๆ สมกับคำร่ำลือหรือเปล่าเพราะถ้าเกิด damage มันไม่แรงเนี่ยผมไม่อยากจะปั้นเลยนะ
Okay.
buff เดี่ยวให้กับถังซานรับไปก่อนต่อด้วยเพิ่มเกรดครับและจังหวะนี้จัดไปเลยฮะหนึ่งนัดใส่งูแบบเน้นๆยังไงดี damage โบ๊ะเข้าไปโอ้โหแรงนั่นน่ะไม่ใช่ไม่แรงนะคุณผู้ชมหัวโอ้ยิงซ้ำอีกทีครับผมไม่รู้ว่าจะตายหมู่หรือเปล่าแต่ก็ไม่ตายนะรู้สึกอาวุธลับตีหมู่นี้ไม่ค่อยจะแรงสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับเจ้าตัวอาวุธลับตีเดี่ยวจูจูชิงขออีกสักหนึ่งนัดครับผมยิงหมาขาวไปเลยฮะยังไง damage โบ๊ะโอ้โห แรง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 ถือว่าแรงใช้ได้นี่ยังไม่ได้ไปอัปเดต damage อะไรมาเยอะนะถ้าเกิดว่าผมไปอัพ damage หรือไปตีบวกรวมไปถึงกับการอัพดาวยิงดอกหนึ่งน่าจะเป็น10 ล้านได้เลยนะคุณผู้ชมถ้าเป็นแบบนั้นได้นี่ผมสบายใจอย่างยิ่งเลยฮะถังซานยิงไปอีกหนึ่งดอกครับเลือดฝั่งศัตรูเหลือ 41% โบ๊ะโอ้โหเรียบร้อยแรงเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าเกิดวันนี้สุ่มได้อีก50 รอบนี่5ดาวแดงน่าจะมาแล้วนะสำหรับตัวถังซานลับนะส่วนอาวุธลับ <laughs> 1ดาวแดงไม่น่าจะได้เพราะว่าดวงเรากากซะเหลือเกินไอ้บุพผาไม่ค่อยโผล่เลยโผล่แต่ไอ้พวกอุปกรณ์อาวุธที่มันแบบกากๆอ่ะแล้วก็มาดู score damage กันตอนนี้ถังซานอาวุธลับโอ้โห damage มันเท่าไหร่เนี่ย 2,000 ล้านเหรอหรือ 20,000 ล้านหรือ2 ล้านหรือ20 ล้านโอ้คือเยอะมากส่วนจูจูชิงล่อไป 7,252K น่าจะ7 ล้าน 2โอ้โหไอตัว K นี่ผมเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่ถือว่าแรงอยู่พอสมควรครับในส่วนนี้เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เราเองก็มาจุใจกันเพียงแค่นี้กันก่อนหากว่าเพื่อนๆท่านใดที่อิจฉาก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้หรือถ้าใครที่จะไปเปิดตู้ถังซานก็ขอให้ดวงดีก็แล้วกันแล้วก็อย่าลืมเกมมือถือร้อนแรงแห่งปี
Okay.
2022 Douluo Dalu สัพยุทธ์วิญญาจารย์สามารถเข้าไปโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้
ศึกวิญญาจารย์ ดาวน์โหลดเลย